ตอนแรกนึกว่าแบบเอ้ยผมงงหัวเปล่าความดันขึ้นหรือเปล่า เออ ตอนนี้แผ่นดินไหวนะครับตอนนี้แผ่นดินไหวนะฮะแผ่นดินไหวกันนะ นี่ฮะ ตอนแรกนึกว่าโหยเอ้ยความดันผมขึ้นเปล่าวะความดันขึ้นเปล่าไม่ใช่นะตอนนี้แผ่นดินไหวพี่ โยกไปเลยฮะโยกกันมาเลยฮะดูดูคนแตกแตกตื่นกันเลยครับพี่ดูดูคนแตกตื่นกันนะ เนี่ย โอ้ตอนเนี่ยโยกโยกยังโยกอยู่เลยพี่ยังโยกอยู่เลยนะ ตอนแรกนึกว่าแผ่นดินไหวไงโอ้โหไม่ใช่ทีนี้มันไม่ใช่แผ่นดินไหว ตายแล้วตายแล้วดูดูดูคนออกมานี่อันนี้ช้างล้มฮะไม่ใช่ช้างล้มนะอันนี้ไม่ใช่ช้างล้ม เนี่ยตอนแรกนึกว่าแบบ โอ้โหนึกว่าแบบว่าเฮ้ยไอ้ความดันผมขึ้นหรือเปล่านี่คนคนออกมากันเต็มเลยฮะ เนี่ยคนคนออกมาเต็มเลยพี่นี่ แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว ตอนแรกนึกว่าโหนี่ฮะคนออกมาเต็มกันเลยฮะดูฮะ แผ่นดินไหวครับแผ่นดินไหว เออเกิดในใจกลางกรุงเทพเลยนะ ไม่แน่ใจไม่ทราบแหล่งที่มาแน่ชัดนะ ว่ามันเกิดจากเพราะอะไรตอนแรกนึกว่าความดันความดันขึ้นไงโหไม่ใช่นะนี่นี่ผู้คนก็ออกออกมานะฮะพี่นี่ โห เป็นครั้งแรกนะที่แผ่นดินไหว รับรู้ได้เลยว่ามันมันโยกเยกกันนะฮะ ข่าวด่วนข่าวด่วนเลยฮะข่าวด่วนเลยดูฮะ โยกเยกกันเลยฮะไม่ไม่ใช่ช้างล้มนี่ฮะไม่อันนี้ช้างไม่ล้มนะอันนี้ช้างไม่ล้มนะตอนตอนแรกนึกว่าแผ่นดินไหวนะพี่ไอ้ตอนแรกตอนแรก นึกว่าไม่ใช่แผ่นดินไหวนึกว่าความดันขึ้นแผ่นดินไหวพี่แผ่นดินไหวอยู่ใจกลางใจกลางเมืองเลย โหดูคนออกมาเต็มเลยฮะ ออกมาอยู่ข้างนอกก่อน ออกมาอยู่ข้างนอกกันก่อนนะฮะ ไม่ไม่ทราบแหล่งที่มาแน่ชัดนะ เนี่ยตอนตอนนี้อยู่ตรงที่เอกชัยหกสิบเก้านะครับผม ตอนนี้อยู่เอกชัยหกสิบเก้านะแผ่นดินไหวรับรู้ถึงได้เลยว่าโยกเยกเลยกันเลยนะฮะโยกโยกแบบโยกโยกไปเลยครับหรือเหมือนเรือเลยครับเรือเรือโคลงเคงกันเลย เอาแบบง่ายๆเหมือนเรือโคลงเคงกันเลยนะคนที่อยู่ข้างใน ในบริษัทก็ต้องออกมาข้างนอกก่อนนะฮะ โอ้โยกเยกกันเลยครับพี่ตอนนี้อยู่เอกชัยหกสิบเก้านะครับแผ่นดินไหวเกิดเกิดเกิดตรงเอกชัยหกสิบเก้านะฮะดูฮะดูคนออกมากันเยอะแยะเลยฮะ เนี่ย เอ่อเราต้องให้คนออกมาก่อนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เขาเจ้าของเขาบอกว่าให้คนออกมาก่อนนะนี่ให้คนออกมา เนี่ยอยู่เต็มเลยฮะออกมาข้างนอกก็เต็มเลยฮะแผ่นดินไหวครับพี่แผ่นดินไหวอยู่ตรงเอกชัยหกสิบเก้านะเอกชัยหกสิบเก้าหลังหลังเซ็นทรัลนะใกล้ใกล้ๆกับเซ็นทรัลพระรามสองนะพี่เอกชัยหกสิบเก้าเนี่ยอยู่ตรงเส้นพระรามสองนะ โอ้โห เส้นพระรามสองห้าสิบนะเส้นพระรามสองห้าสิบ มีความสั่นสั่นสะเทือนอยู่ได้ประมาณสัก สักประมาณ เอ่อหนึ่งนาทีได้นะประมาณหนึ่งนาทีฝ่าสองหนึ่งนาทีฝ่านะพี่หนึ่งนาทีฝ่านะ รับรู้กันได้เลยนะฮะอันนี้ช้างล้มอันนี้ช้างล้มนะไม่เกี่ยวนะอันนี้ช้างล้มไม่เกี่ยวนะฮะพี่อันนี้อันนี้ล้อเขาล้อเขาหักนะ เปาขาดเลยไม่ใช่ไม่ใช่ช้างล้มนี่อันนี้ครับแผ่นดินไหวพี่ โหคนคนออกมาเต็มเลยฮะตอนนี้เอ่อสภาพสภาพตอนนี้ก็คือว่ามีการหยุดหยุดหยุดไหวแล้วหยุดไหวแล้วแต่ว่าผู้คนก็ยังแตกตื่นกันอยู่นะเพราะว่ายังไม่เคย เกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้มามาก่อนตรงตรงกรุงเทพนะตรงกรุงเทพที่แบบว่ารับรู้ความสั่นสะเทือนได้นะ รับรู้ความสั่นสะเทือนได้นะยังไม่ยังไม่เคยเกิดเหตุตรงเอกชัยหกสิบเก้านะพี่นี่ รับรู้ถึงได้ประมาณตั้งหนึ่งนาทีได้นะประมาณหนึ่งนาทีได้นะ อืมผมขับรถมาผมก็ยังยังมีความรู้สึกอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้มีเอ่อแผ่น